สถานีต่อไปเราจะไปเที่ยวถ้ำทะลุกันที่เขาฮิตไปถ่ายรูปกันตรงช่องเขาอะเนาะ ช่องหน้าผา จะเลี้ยวขวาข้างหน้าเห็นไหมทางขึ้นอ่ะ เนี่ยที่รถมอเตอร์ไซค์ลงมาเนี่ย
ชัดเลย
ไปค่ะ
ผมว่ายังไงก็ชัด
ทำไมอ่ะอะไรชัดอ่ะ
ไอ้ครีมกันแดดมึงอะของปลอม
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันยังมีแดดอยู่ล่ะ
<laughs> ไว้ทาผิวไม่ใช่ทาแล้วกันแดดออก บ้าบอจริง
เฮ้ย
ทาย ขับดีๆให้กูดำ
อ้าว
<laughs> เลิศวิวดีมากทุกคนไปขี่รถเล่นกันเกาะสีชัง เอ๊ะเราจะไปทางไหนอ่ะ
เอ๊ะ
หาดถ้ำพังเลี้ยวขวานี่ตามป้ายเห็นไหม
อ่า หาถ้ำพังอ้าวแล้วไปอยู่อะไรหลบอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราเลยอ่าวอัสดางหาดถ้ำพังเมื่อกี้ไปก่อนเพราะเราจะไปถ้ำทะลุ
อ่า อ๋อถ้ำทะลุ
ส่วนหาดเราไว้ที่หลัง
อ่าฮะ
ระวังแพะเอ้ามีป้ายระวังแพะด้วยเหรอ
เอ๊ะ
เขามีแพะด้วยเหรอแถวนี้
เอ๊ะ
อย่าวิ่งออกมานะน้องน้องแพะ
แพะจริงๆใช่ไหม
นั่นน่ะสิไม่ใช่แพะแพะรับบาปใช่ไหม
<laughs>
ไอ้ เพราะมันมีทางดินเหมือนแบบมีบ้านคนอยู่ข้างในนะ เห็นไหมจะมีแยกซ้ายแยกขวาไปเรื่อยเปื่อย
ชัดเลย
นี่ไงมีชาวบ้านอยู่จริงด้วย
เออ
ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆขี่รถเล่นกันชิวๆวันนี้แดดดีก็จริงนะแต่ว่าลมเย็นนะทุกคนมันเหมือนแบบเริ่มหนาวแล้วอะเริ่มเข้าหน้าหนาวอะ ก็ช่วยได้เยอะไม่ร้อนมากนะ
จริง
เดี๋ยวไปตามทางตรงไปข้างหน้า เดี๋ยวขากลับเราค่อยย้อนมาตรงหาด ตรงไปเรื่อยๆ
ทางมันก็ ซับซ้อนเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง
ตามป้าย
จะบิดหรือจะเบรกเดาไม่ถูกเลย
ตรงไป ทะเล
ถ้าใครจะมาเลือกรถดีๆนะ
ใช่
ทดสอบเบรกก่อนเลย
<laughs> ทางแยกข้างหน้ามีทางแยก เราตรงไปนะเราจะไปถ้ำทะลุถ้าเกิดแยกซ้ายก็จะลงไปอ่าวไปหาด เดี๋ยวเราค่อยลงขากลับ แม่รู้ดีเป็นคนพื้นที่เลยเป็นไง
รู้เยอะ
เราเคยมาแล้ว นี่ไงถ้าลงมาทางนี้ก็จะเป็นหาด
ขึ้นไปอีกเหรอ
ขึ้นไปตรงไป โน่นเห็นไหมเห็นมุมนู้นไหมโน่นที่เราจะไปกันเนี่ยมุมนู้นนู่น
อ๋อ
อุ้ยเหมือนมีแพมีอะไรด้วยในทะเลอ่ะเห็นป่ะ ดีจังมีเรือ อุ้ย สวนกับซาเล้ง
มาอย่างเร็ว
โอ้เขาขับชำนาญมากเลยเนอะ
อืม
สามล้อด้วยอ่ะ คนพื้นที่เขาเก่ง ว้าว
เก่งแล้วมันก็ต้องระวังด้วย ไม่ใช่เก่งอย่างเดียว
สวยมากเลย
คนที่ไหนวะเนี่ย
<laughs> คนกรุงเทพ <laughs> เลิศเอาสิสวยมาก
<laughs>
นี่ไง เกาะสีชังก็ไม่แพ้เกาะใดนะจ๊ะ
ใช่
สวยมาก
เฮ้ยเขาทำถึง
เลิศ
มันต้องมี อ้าว เออเอ๊ะ
ก็จะถึงแล้วขึ้นไปอีก
ทำไมเราจอด ทำไมเขาจอด
ใกล้จะถึงแล้ว
แต่
เอ๊ะ ถึงแล้วใช่ไหมใช่สิ เอ๊ะนี่ไงเขาขี่มาจากไหนกัน มีของขายด้วย อาหารที่ร่มๆจอด ข้างหน้าก็ล่มนี่ว่ะ นู่นน่ะนู่นไปนู่นเลย นี่เนาะรถที่ จ้างมาเที่ยวมีทั้งสองแถวสามล้อ นู่น ถ้ำทะลุ ดีงามมาก จอดในที่ร่มเลิศ สวยมาก มีที่ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย มองลงไปเป็นหินเนี่ย ว้าว ถ้ำทะลุนี่ไงทางลงไปที่เขาจะถ่ายรูปกัน ดูข้างบนก่อน สวยมาก อุ้ยมีสะพานไม้ให้ลงไปบันไดไม้ ดูสิ
หุย
ดูซิมีอะไร
กูไม่ขอลงนะ
อุ้ย สูงอยู่นะ ดูดิ โอ้ยนู่น ลงไปนู่น เห็นไหม โอ้ น้ำสวยมาก เนี่ยตรงนั้นมีถ้ำเป็นรูด้วยเห็นไหม อุ้ย สวยอ่ะ แต่เราไม่กล้าลงไปอ่ะ
โอ้ อ๋อ อะไรนะรู สถานที่คืออะไรนะรูถ้ำ
ถ้ำทะลุ
ถ้ำทะลุ รูถ้ำ ไป เฮ้ย
ทางนี้ก็ได้เหรอ เราก็ไม่กล้าขึ้นอยู่ดี ขึ้นมามุมนี้บ้าง มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ <laughs>
เอาขึ้นไปก่อน
ว้าว โอ้ เนี่ยไปนั่งตรงขอนไม้เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปข้างหลังเป็นวิวทะเลนะอย่างสวย สวยมาก
ไปสิ
เก็บวิวก่อน นี่
อุ้ยมีขวดแตก
โอ้ยเขาเดินลงไปกันเนาะ เก่งจัง อย่างนี้
เป็นนางเอกมิวสิกว่ะ
ไอ้ มิวสิกเพลงอะไรเอ่ย
เกิดมาทำไม
พี่ฟ้าเอ้ยกูบ้าบอ
อ้าวไม่ใช่ชื่อเพลงเหรอ
<laughs> ทะเลยังมีเขา พอแล้ว ถ่ายรูป
เอา
เอากล้องกูนี่ กล้องมึงเดี๋ยวแบตหมด วิ่งเขาพายเรือคายักกัน
ที่พักแล้วมั้ง
เนาะ ไอ้พายกันเป็นฝูงเป็นแถวไม่ใช่เป็นฝูง พายกันเป็นแถวเลย
ก็คนนำไง
<laughs> ไปลงไปข้างล่างกัน ไปดูถ้ำทะลุ มุมนี้เราเคยถ่ายรูปกัน ถ่ายไหมมุมนี้ เนี่ยไปยืนหลังตรงเสาเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ลงไปข้างล่างสิ ใช่ทางลงปะเนี่ย
ใช่
จริงดิ
เราเคยลงแล้วนี่ไง
เฮ้ย
ให้เขาขึ้นมาก่อน
วางโทรศัพท์ก่อน สองอย่างเดี๋ยวมันจะ
อึบ เฮ้ย เสียว นี่ไงถ้ำทะลุ ช่องนั้นลงไปยืนแล้วก็ถ่ายกันเขาชอบถ่ายรูปกัน
วาง
ลูกว้าย ว้ายตายแล้ว
มาห้ามเก่าขึ้น
ฉันลื่นไม้ตรงนี้
ระวังลื่นนะถ้ามา
นี่เสียงกรี๊ดมาเมื่อกี้แหละฉันลื่น ลงไปข้างล่างก่อน ทางนู้นมีนั่นไหมค่ะ เดี๋ยวค่อยไปทางนู้นทางนี้ก่อนนี่เหมือนเอาอีกแล้วลื่นอีกแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เกาะดีๆนะ
จับไว้นะ ระวังลื่นนะครับ ลื่น
ไม่เขาตอกเป็นทางยาวอย่างนี้มันก็เลยลื่น ว้าว ระวังลงมา สวยมาก เห็นไหมเห็นวิวข้างบนไหม เขาเอาไม้มาค้ำกัน ค้ำไม่ให้ถ้ำพัง ก็มีพระให้ลงมาไหว้ด้วย ถ่ายรูปไหม
ไม่
สวยอยู่นะ
ไม้แค่นี้ก็เอาอยู่
ใครอยากมุดลงไปก็มุดได้นะ <laughs> เนี่ยถ้ำแคบๆ
ถ้าคนมุดเหรอ
เคยมีคนมุดลงไป
ใช่
เราเห็น ทางนี้ก็ เนี่ยที่เขาลงไปถ่ายรูปกันเขาเข้าแถวกันอยู่เนี่ย
รออยู่ข้างนอก
อ๋อทางนี้ก็ลงได้ทางนู้นก็ได้ กลับ คนลงมาเต็มแล้ว ระวังลื่นนะเกาะราวไว้ดีๆ
กลับไปนั่น
นี่ถ้ำทะลุ ที่เราลงไปเมื่อกี้ <laughs> ไปเที่ยวหาดกันต่อ